วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
เทศบาลตำบลวัดสิงห์ร่วมกับวัดสิงห์สถิตขอเชิญเที่ยวงานลอยกระทงย้อนตำนานบ้านคนวัดสิงห์ณวัดสิงห์สถิตตำบลวัดสิงห์อำเภอวัดสิงห์จังหวัดชัยนาท
จะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ
วันพฤหัสบดีที่ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาชมขบวนแห่กระทงจากหน่วยงานและสถานศึกษาเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีชมประกวดธิดาสาวน้อยร้อยช่าง ชมการประกวดกีฬาเซปากตะกร้อทีมเยาวชนและประชาชนทั่วไป ร่วมสนุกได้กุศลรับของรางวัลกับมัจฉาพาโชคและดิ้นสนุกสุดมันกับรำวงย้อนยุคขนมผิงมิวสิก
โบราณท่านเคยสั่งสอนเป็นอุทาหรณ์สอนใจ ตัวเองยังไม่เท่าไรอย่า
วันพฤหัสบดีที่ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี้เทศบาลตำบลวัดสิงห์ร่วมกับวัดสิงห์สถิตขอเชิญเที่ยวงานลอยกระทงย้อนตำนานบ้านคนวัดสิงห์ณวัดสิงห์สถิตตำบลวัดสิงห์อำเภอวัดสิงห์จังหวัดชัยนาท
ลอยเอาลอยกระทง ลอยมาลอยกระทง ดวงจันทร์แจ่มนวลชวนลงมาลอยกระทงลงในสายทาน
คืนวันพระจันทร์เต็มดวงแต่พุ่มพวงนั้นงามกว่าจันทร์
มาชวนเจ้าไปลอยด้วยกันสนุกสุขสันต์วันลอยกระทง น้ำนองเจิงสองตลิ่ง